Line ถือว่าเป็น Application ที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกันเป็นส่วนใหญ่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการโทร การแชท วิดีโอคอลก็ใช้ Line นะ ใช้กันหมดเลย และคลิปนี้แหละครับ เรามาดูวิธีการตั้งค่า Line ยังไงให้มีความปลอดภัยกัน แอปแชท Line ยอดนิยมมันตั้งค่าอย่างไรกันนะ ที่ให้เรารู้สึกปลอดภัยในการใช้งาน อย่างแรกไปเปิดการใช้งาน Letter Sharing เพื่อเข้ารหัสข้อความ เป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์และเพื่อนๆควรจะเปิดใช้งานด้วยนะครับ เพราะเป็นระบบการเข้ารหัสข้อความที่ส่งในห้องแชทแบบการส่งข้อมูล แล้วก็แปลงเป็นข้อความบนเซิร์ฟเวอร์ให้กลายเป็นรหัสลับ ข้อความที่รับส่งหากันเนี่ยจะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ป้องกันแชทจากบุคคลที่ 3 ข้อความชวนเล่นเกม ข้อความจากบุคคลอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนเราไม่รู้จัก ส่งต่อมานะมันเด้งมาก็จะกวนใจไม่น้อยใช่ไหม ถ้าปิดไปนอกจากจะปลอดภัยแล้วแถมเราสบายใจอีกด้วย ปิดการค้นหาด้วย Line ID การปิดก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ข้อเสียก็คือคนอื่นจะไม่สามารถแอดคุณได้จากช่องทางนี้เลย เพราะช่องทาง Line ID นี้แหละเป็นหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้แอดเพื่อนกันง่ายขึ้น ปิดการตั้งค่าเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์อัตโนมัติ หลายคนคงพบเจอว่าใครก็ไม่รู้แอดมาหาเราจากเบอร์โทรศัพท์กิ๊กของคุณหรือเปล่า ถ้าใครไม่ต้องการให้คนที่ไม่รู้จัก หรือคนที่อยู่ในสมุดรายชื่อคุณน่ะในเบอร์โทรศัพท์นี้สามารถตั้งค่าปิดได้เลยนะครับ ตั้งค่าล็อกรหัสผ่าน ควรตั้งด่วนเลยนะ ถ้าไม่อยากให้ใครแอบมาเปิดดูข้อความใน Line ของคุณ โดยเฉพาะคนที่มีความลับเยอะนะจ๊ะ เพราะถ้าเราตั้งแล้วทีนี้แหละ ไม่ว่าคุณหรือใครที่ต้องการเข้า Line ผ่านโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ ก็จะต้องใส่รหัส เห็นไหมล่ะ ปลอดภัยแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการตั้งค่า Line เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานของคุณ และสุดท้ายก่อนจะลากันไปผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ Memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว